มืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มาจากประเทศอะไรคะ
เบลเยียมค่ะ
โอ้มาจากเบลเยียม
เบลเยียมเอ่อสีทั้งสองคู่มือนี้เจ้าของเดียวกันนะป่ะ
ค่ะ เจ้าของเดียวกันนะคะแต่ว่าเหมือนลายมือจะไม่ค่อยชัดก็เลยส่งไป
อื
ส่งไปให้เปรียบเทียบค่ะ
มอ่าอ่าจะเอาอะไรก็ได้ฮะ
อืม
จะเอา
ลองดูซิว่าชัดไหมถ้าชัดก็อ่านได้ชัดนะคะ
เอาขาว ขาวหรือแดงเออขาว
อ่ะลองดูขาวซิ
ลองขยายดู ฟังจากโทรศัพท์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะสะท้อน
ค่ะ
ไม่เห็นเลยบางมาก
เดี๋ยวนะ
อ่ะพอมา
อ่าเห็น
พอเห็น อ่ะเราไปดูสีดำซิอันไหนชัดกว่ากัน สีค้ำหน่อย
อันนี้คุยพัน
อืม
เดี๋ยวพี่พัชนีกำลังจะดูวิเคราะห์นะฮะ
โอ้อันนี้ยิ่งไม่ได้ อันนี้ยิ่งมืดใหญ่เลย
ต้องดูข่าวแล้วนะฮะ
ดูขาวแล้วดูขาว
อ่าดูข่าวนะฮะ ดูมือไหนขวาขวาหรือซ้ายก่อน
เอาดูขวาเอ่อ อยู่ที่นู่นทำธุรกิจหรือรับเงินเดือนคะ
เออ พอดีเป็นลูกชายอะค่ะลูกชายตอนนี้อายุสิบเจ็ดค่ะจะดูเรื่องเรียนหนังสืออะค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อมือลูก
อืม
ค่ะมือลูกชายค่ะ
มือลูกชาย
อายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ว่าจะ สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดนะฮะ
มือขวา ไปได้ ไปได้แต่ไม่เท่าไหร่ดูมือซ้ายอ่ะขอดูมือซ้ายแมว มือผู้ชายเหรอ
ค่ะมือลูกชายค่ะอาจารย์
ทำ โอเค มือซ้ายสวยกว่ามือขวา เขาเรียนอะไรอยู่คะคิดจะเป็นอะไร
เขาอยากจะเรียนเอ่อเขาอยากสอบเข้ามกรุงเทพอยากเรียนศิลปะภาพยนตร์นะคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเขาอยู่เอ่อเขาอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพไออยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่เมืองไทยค่ะ
อืม
ลูกอยู่เมืองไทยค่ะ
อืม
อืม
เอ่อจะเรียนศิลปะภาพยนตร์ เพื่อศิลปะภาพยนตร์ไปทำอะไรคุณเก่ง
ค่ะ เขา อ๋อเขาอยากเป็นเอ่อเอ่อผู้กำกับอะค่ะอาจารย์
เป็นผู้กำกับ
อืมแล้วไปกำกับอะไรคะ
อยากเป็นผู้กำกับเป็นเป็นผู้กำกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบเป็นแนวนั้นนะคะอาจารย์
อืม
อ่าแล้วตอนนี้รู้ไหมคะว่าผู้กำกับเป็นไง
อืม อ่าตอนนี้จนกรอบเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ
คุณคุณคุณแม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยค่ะอาจารย์คุณแม่ไม่ค่อยเห็นด้วย
ผู้กำกับมือดีๆ ไม่ใช่ จะเป็นผู้กำกับแล้วจะไปทำงานที่ไหนใครจะจ้างเพราะตอนนี้
<laughs> ที่นั่งนั่งอยู่นี่ก็
ค่ะของคุณเก่งนี่โปรดิวเซอร์ระดับเลย นะคะตอนนี้วงการทีวีวงการหนังมัน มันไม่รู้จะไปทำอะไรกันแล้วจะเรียนมาเพื่อทำอะไร
ที่จริงต้องมองไปทางไอ้นั่นแต่ก็แล้วแต่นะฮะมันแล้วแต่ความความเรียกว่าความเขาเรียกอะไรนะความชอบ
อืม ทำไมถ้าถ้าพลิกมาเป็นทางเน็ตได้ไหม
นะฮะที่จริงมันก็เป็นทางสายเดียวกันได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะไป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 ทางไปทางไปทางเอ่อเขาบอกว่าทางอะไรนะคอมพิวเตอร์ดิจิตอลอะไรของเขา
ครับครับ
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าเป็นผู้กำกับหนังอะตอนนี้
ก็ไม่รู้อะค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
มันไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ไม่หนังหนังนี่ต้องแบบ
เดี๋ยวพี่ว่าตอนนี้หนังคนมาดู
ค่ะ
YouTube เดี๋ยวนี้ดาราก็ไม่เท่าไหร่แล้วเขาดูคอนเทนต์กันแล้วแต่
ครับ
ค่ะ
คนนี้มือยาว
ค่ะ
นะฝ่ามือยาวให้มาทำงานลุยๆเหนื่อยๆเขาไม่เอาแล้วเขาชอบฝัน เข้าใจไหมฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เป็น
เขาชอบ
ใช่ค่ะ
คนชอบฟัง
ไปทางฝันอันนี้มือซ้ายโอเค
ใช่ค่ะ
สาย
คือคนนี้เนี่ยนะคะแต่เป็นผู้กำกับเป็นอะไรได้ดูมือขวาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
จินตนาการ
คนนี้เนี่ย ไปทางงานเนี่ยนะคะ คือคนนี้เนี่ยถ้าไปทำงานเนี่ย จะไม่มีตำแหน่งให้โดยชัดเจน นะคะสมมุติว่าถ้าไปทำงาน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ไม่มีงานอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอันโดยชัดเจนเอาว่าอย่างนี้แล้วกัน
ดูดูยังไงฮะหมายถึง
ค่ะค่ะ
ก็ไม่มีตำแหน่งอะไรโดยชัดเจนมือขวาเขาไม่สวย
อ๋อ อืม
นะคะเขาต้องเรียนไปในอืมบางนะฮะ
อืมถ้าเราถ้าทำ อืม ถ้าจะทำธุรกิจเองล่ะคะได้ไหมถ้าแม่วางแผนไว้ให้เขา
ธุรกิจเนี่ยมือขวาอ่ะคุณจะให้คุณจะให้เขาทำอะไร
คุณแม่ก็กะว่าจะให้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อที่แม่วางแผนเอาไว้ก็คือทำบริหารเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือคนนี้เนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียน อ่าจะพูดไงดีอ่ะไม่จำเป็นต้องเรียนเอาปริญญาตรี
อืม
ค่ะ
นะคะไม่มีความจำเป็นเพราะคุณไปทำงานรับเงินเดือนชีวิตไม่รุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะ
อืม
แต่ให้มาดูมือซ้ายอ่ะเขาดูมือ
ค่ะ
ครับ
ซ้าย มือซ้ายจะสวยกว่ามือขวา
อืม
นะคะ เพราะปริญญาตรีเอาไปคุณไปเรียนที่ไหนคุณก็ต้องเสียค่าเทอมปีหนึ่งเป็นแสน
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งมอกรุงเทพเนี่ย
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่เล่นเลยเป็นล้าน
ใช่ค่ะ คุณไปเรียน
ฮะ
วิชาชีพเฉพาะทางเรียนเพื่อรู้
อืม อืม
นะคะไม่ได้เรียนเอาปริญญาเพราะ
ค่ะ
อืม
ปริญญาพอจบออกไปแล้วมือคุณไม่สวยไปทำงานคุณก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรโดย
ค่ะ
อืม
ชัดเจน เรามาเรื่องเอาความรู้ที่มันรู้จริง
ค่ะค่ะ
อืม
ๆนะคะอย่าจบปริญญาแล้วอะไรก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเยอะแยะ
ค่ะ
ครับ
นะมาเอาให้มันชัดไปเลยถ้าคุณมีบ้านให้เขาเช่า
ค่ะ
นะก็มาเรียนการบริหารเลยนะการดูแลว่า
ค่ะ ค่ะ
จับกันไปเลยว่าบ้านเช่าเขาบริหารกันยังไงยังไงมาสวยมือซ้าย
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ
หรือถ้าจะคิดจะ ทำเน็ตทำอะไรไม่ต้องมาเอาปริญญาคุณไปเรียนเจาะเลยโดยเฉพาะเลยว่าทำเน็ตดีไซน์ทำอะไรอะไรอย่างนี้จะดีกว่าไม่ต้องมาเสียเงิน
อืม ครับ
ค่ะ
เยอะแยะเพราะมือเขาไม่ได้ไปทางเจ้าคนนายคน
ค่ะ
อืม
เขามาทางเงิน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะเขาเขาชอบประมาณว่าเขาอยากเป็นนายตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
ถูกต้อง
เขาเก่งภาษาอังกฤษไหมครับ
คือเขาต้องเก่งจะ
ก็นิดนึงค่ะ
อ่า
ถ้าเก่งภาษาอังกฤษนะฮะ โลกของการเรียนรู้เนี่ยโอ้โหมหาศาลฮะ
อืม
มหาศาลยิ่งกว่ามหาวิทยาลัยที่จะให้ได้ด้วยซ้ำ
เยอะแยะอืม
นะฮะความรู้นี่นะฮะ
อืม
ถ้าภาษาอังกฤษแตกนะฮะ
อืม
อืมเดี๋ยวเขาก็ไปเรียนเฉพาะทางได้
เจาะได้ ใช่
อาจจะเรียนไปทางคอมก็ไปเรียนเฉพาะทางสี่ปีที่ไปเรียนเอาปริญญาเอาไปเรียนตรงนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
นะคะ เอาเอาก็มาพบกันในเรื่องของความเป็นจริง
ค่ะ
ครับเพราะว่าพี่พัชนีเมื่อกี้ดูดูตรงมือขวาแล้ว
ค่ะ
ไม่สวย
เส้นอาทิตย์ไม่มีเส้นเกี่ยวกับตำแหน่งอะไรพวกนี้ไม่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 ชัดเจน
ไม่มีค่ะ ไม่เห็นเลย อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียนไปก็หางานไม่ได้
อืม
นะคะ
ค่ะค่ะ
เรียนไปก็หางานไม่ได้
คือคือหางานอาจจะได้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับตำแหน่งเลยใช่ไหมหรือไง
คือโหสุดท้ายงานนั้นก็ต้องมาเกี่ยวกับวิชาชีพอยู่ดี
อ๋อ
นะคะเดี๋ยวนี้เขามาถามว่าเขาไม่ถามว่าจบอะไรเขาถามเฮ้ยทำอะไรได้
ค่ะ
อืมครับ
เขาถามแค่นี้
ครับ
นะคะเขาถามแค่นี้ว่าคุณทำอะไรเป็น
อืม เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปเสียเวลาเสียเงินเสียทอง
สี่ปีอ่า
ไปทางด้านนั้นเน้นไปด้านนั้นก็ไม่จำเป็น
ใช่ใช่
นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กกันที่มันจบคอมจบอะไรกันเก่งๆเยอะมาก
โอ้
เยอะใช่ค่ะเยอะใช่ค่ะ
อ่า
ครับ
และพวกนี้เงินเดือนดีกว่าพวกจบปริญญาด้วย
แล้วจะถาม
ใช่ ครับ
นะถ้าถ้าถ้าจะเรียนจบปริญญาได้แต่ต้องเป็นสาขาที่เป๊ะจริงๆ
อืม
ค่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะฉะนั้นก็เราก็ไปทางวิชาชีพ
ค่ะ ถ้า
เลือกสักอย่างที่
ค่ะ
อ่า
ที่ตัวเองชอบจริงๆนะให้เขาเลือกด้วยตัวของ
อ่า ไป
ค่ะ
เขาเอง
ทางศิลป์เลย
ไปทางศิลป์นะถูก
อ่าเขา
ค่ะ
ต้องแล้ว
ชอบเพราะมือเขาไปทางศิลป์อ่ะไปทางคอมก็ไปให้มันทะลุ
ครับ
ค่ะ
เลยคอม
อืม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 
นะแล้วเสร็จแล้วจะซื้อมาขายไปทำอะไรคุณแม่ไม่ต้องมานั่งเสียปีนึงเป็นแสนแล้วเสียเวลาอีกสี่ห้าปีไร้สาระ
ค่ะ
เอามาเสริมวิชาชีพตรงนี้
ค่ะ
ใช่
ดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้าจะถามรบกวนถามอาจารย์ว่าดูแล้วเขาเป็นคนเป็นเด็กอุปนิสัย ยังไงคะ
อืม
ไม่ได้จับมือเขานะคะไม่ได้จับมือเขาเลยไม่เห็นมือเขานิ่มไหมล่ะ
บ้างได้ได้ได้ไหมคะ อ๋อ ค่ะ
อืมมือนิ่มป่ะฮะ
ไม่นิ่มค่ะไม่นิ่มค่ะมือด้านค่ะ
อ๋อ
นิสัยของเขาเนี่ยนะคะเด็กคนนี้เนี่ยไม่ใช่มาทำงานลุยๆ
จะเป็น อืม ครับ
นะคะมือเขายาวนิ้วเขายาวเขาชอบทำงานแบบวางแผนมากกว่า
อืม
เขาชอบไปทางศิลป์น่ะก็ดีแล้วค่ะเขาไม่ใช่มืออ่าไม่ใช่มือแบบมือสั้นๆเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
อืม
ชอบอย่างนั้นก็ปล่อยเขาก็ให้เขาเข้าไปเลยทางคอม
ค่ะ
อืมอืม
นะดีกว่าไปเสียปีหนึ่งหลายๆแสน
ค่ะ
ครับครับ
นะคะแล้วก็เสียเวลา
ใช่เพราะตอนนี้เขาบอกเขาบอกเขาอยากไปเรียนมกรุงเทพก็เลยก็เลยว่าโอ้ ก็ค่าเทอมก็เยอะอยู่ก็เลยว่าอืมมันเข้าไปแล้วมันก็คงจะอะไรหลายอย่างก็เลยอยาก
อืม ครับ
ก็ถามเลยถ้าเข้าไปเรียนแล้วพอจบแล้วหางานทำตรงไหนล่ะถ้าเผื่อไม่มีวิชาชีพติดตัว
ทราบพอประมาณเป็นแนวทาง
อืม
ค่ะ
อืม
บางทีไปเรียนก็เสียเวลาด้วยนะ
มันเสียเวลาแล้วแต่
ค่ะ
<laughs> หมายถึงว่าเรียนเรียนตามระบบบางทีก็เสียเวลา
นะ อืม
นะฮะ
อืม
เออ
ค่ะ
นะคะอืมอืม
แต่ถ้าไปถ้าไปหา
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่ไม่ต้องไป
connection เหรอ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เสียเงินอีกตั้งสี่ห้าปีโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเส้นตำแหน่งเขาสวยเราก็โอเคแต่นี่มันไม่ใช่
อืมพี่พี่จะดูจะดูตำแหน่งด้วยนะฮะ
อ่าใช่เพราะมันไม่เห็นมันมาสวยมือซ้ายนะคะมือซ้ายคืองานวิชาชีพงานจับปางงานเก่งเฉพาะทางอืม
อืม อืม
นะคะไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง
ครับครับ
เข้าใจไหมฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเป็นผู้กำกับอ่ะอ๋อจะไปกำกับหนังที่ไหนอ่ะตอนนี้เจ้าของหนังก็ไม่มีใครสร้างใครอยากสร้างมั้ย